หนังสือเสียง เดอะเมจิก โดย รอนดา เบิร์น วันที่ สิบหก ปาฏิหาริย์และมหัศจรรย์เกี่ยวกับสุขภาพ เราควรรู้สึกว่าสุขภาพดี มีเรี่ยวแรงและเปี่ยมด้วยความสุขแทบทุกเวลา เพราะนั่นคือสิ่งที่ควรรู้สึก เพราะเรามีสิทธิ์ที่จะสุขภาพสมบูรณ์มาแต่กำเนิด หากความเป็นจริงก็คือ คนส่วนใหญ่ไม่ได้รู้สึกเช่นนี้กันมากนัก ส่วนมากจะเจ็บป่วยเป็นนั่นเป็นนี่ มีปัญหากับการทำงานของร่างกาย หรือทนทรมานจากอาการหดหู่ ซึมเศร้า และปัญหาทางสุขภาพจิตแบบอื่นๆ ซึ่งล้วนเป็นสภาวะของการมีสุขภาพไม่สมบูรณ์เต็มที่ การสำนึกรู้คุณเป็นวิธีที่เร็วที่สุด ที่ฉันรู้จักในการเริ่มต้นเพื่อให้มีสุขภาพที่สมบูรณ์ อย่างที่คุณควรมีทั้งกายและใจอย่างน่ามหัศจรรย์ ปาฏิหาริย์ทั้งสิ้นของการบำบัดรักษาที่เราเห็นบังเกิดขึ้นนั้นก็คือ ผลของสุขภาพดีที่ร่างกายมนุษย์ได้รับการซ่อมแซมทันควัน ขณะที่ก่อนหน้านั้นสุขภาพไม่สมบูรณ์เต็มที่ ถ้าคุณไม่คิดว่าการสำนึกรู้คุณสร้างปาฏิหาริย์ให้สุขภาพและร่างกายได้ อยากให้ไปอ่านเรื่องปาฏิหาริย์จำนวนหลายต่อหลายพันเรื่องในเว็บไซต์ของ The Secret พลังมหัศจรรย์ของการสำนึกรู้คุณ เพิ่มการไหลเวียนตามธรรมชาติของสุขภาพทั้งกายและใจ และช่วยให้ร่างกายฟื้นฟูได้เร็วมากขึ้น ดังที่เรื่องราวจำนวนมากมายนับไม่ถ้วนได้แสดงให้เห็นแล้ว พลังมหัศจรรย์ของการสำนึกรู้คุณยังทำงานร่วมกับการดูแลร่างกายที่ดี โภชนาการ และความช่วยเหลือทางการแพทย์ที่คุณอาจเลือกใช้ด้วย เมื่อเกิดอาการเจ็บป่วย หรือสภาพร่างกายผิดปกติอย่างใดอย่างหนึ่ง ก็พอเข้าใจได้ว่าคุณคงมีแต่ความรู้สึกทางลบ เกี่ยวกับอาการนั้น อย่างเช่น กังวล หงุดหงิด หรือกลัว แต่การมีความรู้สึกเป็นลบกับอาการเจ็บป่วยไม่ช่วยฟื้นฟูสุขภาพ อันที่จริงกลับให้ผลตรงข้ามคือ ยิ่งทำให้สุขภาพทรุดลงอีก เพื่อเพิ่มพูนสุขภาพที่ดี คุณจำเป็นต้องใช้ความรู้สึกดีๆแทนความรู้สึกด้านลบ และการสำนึกรู้คุณเป็นวิธีที่ง่ายที่สุด คนส่วนใหญ่ชอบคิดและรู้สึกอะไรร้ายๆ ไม่พึงพอใจกับสิ่งที่ปรากฏขึ้นในร่างกาย แย่หน่อยที่ความคิดและความรู้สึกเหล่านั้น ก็ลดกระแสมหัศจรรย์ให้กับสุขภาพด้วย เมื่อมีอะไรที่คุณไม่ชอบใจเลยเกี่ยวกับร่างกายคุณ เท่ากับคุณไม่ได้สำนึกรู้คุณร่างกาย ลองนึกดูสิ ด้วยกฎแห่งแรงดึงดูด การบ่นเรื่องร่างกาย ก็ยิ่งนำปัญหามาให้บ่นอีก และยิ่งบ่นเรื่องร่างกายหรือรูปร่างหน้าตา ก็ยิ่งสร้างความเสี่ยงให้สุขภาพอย่างยิ่ง ผู้ที่ไม่สำนึกรู้คุณ วงเล็บ เปิดสุขภาพและร่างกายตน วงเล็บปิด จะถูกริบสิ่งเล็กน้อยที่มีไปด้วย ผู้ที่สำนึกรู้คุณ วงเล็บเปิดสุขภาพและร่างกายตน วงเล็บปิด จะได้รับ วงเล็บเปิดสุขภาพของร่างกาย วงเล็บปิด ดีมากขึ้นจนเหลือเฟือ ตอนนี้คุณอาจป่วยหรือไม่ค่อยสบาย หรืออาจจะถึงกับเจ็บหนัก หากกำลังอ่านข้อความเหล่านี้อยู่ คุณก็กำลังได้รับของขวัญจากสุขภาพอย่างต่อเนื่อง อาจจะยากมากหน่อยที่จะเข้าถึงความรู้สึกสำนึกรู้คุณเวลาเจ็บป่วยหรือเจ็บปวด ทว่าแม้การรู้สำนึกรู้คุณเพียงเล็กน้อย ก็ช่วยเพิ่มกระแสมหัศจรรย์ของสุขภาพให้ไหลเวียนเข้าสู่ร่างกายได้ ปาฏิหาริย์และมหัศจรรย์ในเรื่องสุขภาพ ซึ่งเป็นปฏิบัติการวันนี้ออกแบบมาเพื่อเพิ่มสุขภาพที่ดี และความสุขให้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว และเรากำลังจะเร่งผลที่ได้ด้วยวิธีการสามขั้นพร้อมกัน ขั้นที่หนึ่ง สุขภาพที่คุณได้รับแล้ว วงเล็บเปิดในอดีต วงเล็บปิด คิดถึงสุขภาพยอดเยี่ยมที่คุณได้รับตลอดชีวิตวัยเยาว์ วัยรุ่นและวัยผู้ใหญ่ คิดถึงช่วงเวลาที่คุณเคยรู้สึกเต็มไปด้วยพละกำลังและคุณมีความสุข รวบรวมสามช่วงเวลา ตอนที่คุณรู้สึกยอดเยี่ยมนี้ในใจ กล่าวคำมหัศจรรย์ว่าขอบคุณ และรู้สึกสำนึกรู้คุณอย่างจริงใจ ให้ช่วงเวลาเหล่านั้น หากคิดย้อนไปถึงช่วงเวลาอันยอดเยี่ยมในชีวิต คุณจะรวบรวมช่วงเวลาชีวิตทั้งสามได้ง่ายมากขึ้น ขั้นที่สอง สุขภาพที่คุณกำลังได้รับอยู่ วงเล็บเปิด ปัจจุบัน วงเล็บปิด คิดถึงสุขภาพที่คุณกำลังได้รับอยู่ในทุกวันนี้ และรู้สึกสำนึกรู้คุณอวัยวะ ระบบ และความรู้สึกสัมผัสทางกายทุกส่วน ซึ่งขณะนี้กำลังทำงานอย่างราบรื่นในตัวคุณ คิดถึงแขน ขา มือ ในตา หู ตับ ไต สมอง หรือหัวใจ เลือกเอาอวัยวะที่ทำหน้าที่อยู่ในร่างกายมาห้าอย่างที่ปกติดี และกล่าวคำมหัศจรรย์ว่า ขอบคุณในใจสำหรับแต่ละอย่างนั้นทีละอย่างทีละอย่าง ขั้นที่สาม สุขภาพที่คุณต้องการจะได้รับ วงเล็บเปิด อนาคต วงเล็บปิด คุณกำลังจะเลือกสิ่งที่คุณต้องการปรับปรุงหนึ่งในสิ่ง หนึ่งสิ่งในร่างกายให้เป็นปฏิบัติการมหัศจรรย์ของวันนี้ แต่คุณกำลังจะใช้พลังมหัศจรรย์ของการสำนึกรู้คุณ เพื่อสุขภาพในวิธีที่พิเศษมาก คิดถึงสภาพอันสมบูรณ์แบบของสิ่งที่คุณต้องการจะปรับปรุง เมื่อคุณขอบคุณสภาพอันสมบูรณ์แบบของสิ่งใด คุณก็กำลังมุ่งไปสู่การได้รับ สุขภาพอันสมบูรณ์แบบนั้นกลับมา เป็นเรื่องที่มักจะเกิดขึ้นเมื่อใครสักคนได้รับการวินิจฉัยว่าป่วย หรือเป็นโรคอะไรสักอย่าง คนคนนั้นไม่ได้มัวพูดคุยถึงแต่โรคนั้นเท่านั้น แต่ยังค้นคว้าเรื่องของโรคด้วย การรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับโรค อาจทำให้อาการเลวร้ายลงและเกิดผลลัพธ์ร้ายแรง กล่าวอีกแง่หนึ่งก็คือ เขาเอาใจมุ่งอยู่แต่กับโรค ทว่าหด ทว่ากฎแห่งการดึงดูดบอกว่า เราไม่อาจทำให้ปัญหาหมดไปได้ ถ้ามัวแต่มุ่งอยู่กับปัญหา เพราะการมุ่งความสนใจไปที่ปัญหามีแต่ทำให้ปัญหาปัญหาแย่ลง เราควรทำตรงข้ามแทน และมุ่งความสนใจไปที่สภาพอันสมบูรณ์แบบ ตรงบริเวณที่ร่างกายมีอาการไม่ดี มุ่งความคิดและความรู้สึกไปที่ตรงนั้น การสำนึกรู้คุณสภาพอันสมบูรณ์แบบของส่วนใดในร่างกายก็ตาม ใช้ทั้งความคิดและความรู้สึกร่วมกันอย่างทรงพลัง เราจึงดึงดูดสิ่งนั้นให้มาหาเราในชั่วแวบเดียว ใช้เวลาหนึ่งนาทีในการนึกภาพตัวตนของคุณกับร่างกายที่มีสภาพอันสมบูรณ์แบบอย่างที่คุณต้องการ และขณะที่เห็นร่างกายในใจว่าเป็นแบบที่คุณต้องการ ให้รู้สึกสำนึกรู้คุณกับสิ่งนั้นราวกับคุณได้รับมาแล้ว ดังนั้นหากต้องการฟื้นฟูสุขภาพ ให้กับไตอย่างน่ามหัศจรรย์ จงรู้สึกสำนึกรู้คุณไตที่แข็งแรงและมีสุขภาพดี ซึ่งจะกรองและคัดของเสียออกจากร่างกาย ถ้าคุณอยากฟื้นฟูสุขภาพของโลหิตอย่างน่ามหัศจรรย์ ก็จงรู้สึกสำนึกรู้คุณระบบโลหิตที่บริบูรณ์ บริสุทธิ์และมีสุขภาพดี ที่พาออกซิเจนและสารอาหารไหลไปยังทุกส่วนของร่างกาย หากต้องการฟื้นฟูสุขภาพให้กับหัวใจอย่างน่ามหัศจรรย์ ก็ให้ขอบคุณหัวใจอันแข็งแรงและมีสุขภาพดีที่รักษาสภาวะดีๆให้กับอวัยวะทุกส่วนในร่างกาย หากต้องการฟื้นฟูสุขภาพให้กับสายตาอย่างน่ามหัศจรรย์ ก็ให้ขอบคุณสายตาอันยอดเยี่ยม ถ้าต้องการฟื้นฟูสุขภาพให้กับการได้ยิน ก็ให้ขอบคุณการได้ยินอันสมบูรณ์พร้อม ถ้าอยากได้ความยืดหยุ่น ยืดหยุ่นเพิ่มขึ้น ก็ขอบคุณร่างกายอันกระฉับกระเฉงและยืดหยุ่นสมบูรณ์แบบ ถ้าต้องการเปลี่ยนแปลงน้ำหนัก แรกสุดให้คิดถึงน้ำหนักอันสมบูรณ์แบบที่อยากได้ จากนั้นนึกภาพตัวเองที่อยู่ในน้ำหนักนั้น และขอบคุณราวกับได้รับแล้วในขณะนี้ ไม่ว่าอะไรก็ตามที่อยากทำให้ดีขึ้น แรกสุดให้ลองนึกจินตนาการตนเองในสภาพอันสมบูรณ์แบบนั้น แล้วให้รู้สึกสำนึกรู้คุณ สภาพอันสมบูรณ์แบบราวกับได้รับแล้วตอนนี้ คุณทำตามปฏิบัติการปาฏิหาริย์และมหัศจรรย์เกี่ยวกับสุขภาพได้ทุกวันถ้าต้องการ และอาจทำวันละหลายๆครั้งก็ได้ถ้าต้องการ จะเร่งการฟื้นฟูให้สุขภาพเต็มเปี่ยมอย่างน่ามหัศจรรย์ หรือต้องการทำให้ร่างกายด้านใดด้านหนึ่งดีขึ้น แต่สำคัญที่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีความคิดหรือความรู้สึกในแง่ลบ เกี่ยวกับสภาพร่างกายหรือสุขภาพในปัจจุบัน คุณต้องรีบนึกภาพตนเองอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบ อย่างที่ต้องการแทนที่ทันที และด้วยการสำนึกรู้คุณอย่างแท้จริง ราวกับคุณได้รับเรียบร้อยแล้ว วิธีที่มีประสิทธิภาพที่สุดในการรับประกันสุขภาพ นอกจากการดูแลร่างกายตนเองอย่างดีแล้ว ก็คือให้ยังคงสำนึกรู้คุณสุขภาพของคุณต่อไป ปฏิบัติการมหัศจรรย์หมายเลข สิบหก ปาฏิหาริย์และมหัศจรรย์เกี่ยวกับสุขภาพ หนึ่ง คิดถึงสิ่งดีๆในชีวิต โดยทำรายการสิ่งดีๆ สิบ อย่าง เขียนเหตุผลที่คุณสำนึกรู้คุณ อ่านรายการนั้นอีกครั้ง และเมื่ออ่านสิ่งดีๆแต่ละอย่างจบ ให้กล่าวว่า ขอบคุณ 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 และให้รู้สึกสำนึกรู้คุณสำหรับสิ่งดีๆนั้นให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ สอง รวบรวมช่วงเวลาต่างกันตลอดชีวิตที่ผ่านมาของคุณ สาม ช่วงตอนที่คุณรู้สึกยอดเยี่ยม และให้ขอบคุณช่วงเวลาเหล่านั้นอย่างจริงใจ สาม คิดถึงอวัยวะที่ทำหน้าที่อยู่ในร่างกายมาห้าอย่างที่ปกติดี และขอบคุณแต่ละอย่างนั้นทีละอย่างทีละอย่าง สี่ เลือกสิ่งหนึ่งในร่างกายหรือสุขภาพที่คุณต้องการให้ดีขึ้น แล้วใช้เวลาหนึ่งนาทีนึกภาพตนเองอยู่ในสภาพร่างกายและสุขภาพที่สมบูรณ์แบบ จากนั้นขอบคุณ จากนั้นขอบคุณสภาพที่สมบูรณ์แบบนี้ ห้า ก่อนหลับไปในคืนนี้ ให้กำก้อนหินมหัศจรรย์ไว้ในมือหนึ่ง และกล่าวคำมหัศจรรย์ว่า ขอบคุณสำหรับสิ่งที่ดีที่สุดที่เกิดขึ้นระหว่างวันนี้